สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้ก็มาเจอกับบีอีกแล้วเด้อจ้าในช่อง บี บี Lifestyle เนาะซึ่งบ่ได้ลงคลิปไปสองมื้อจ้าเพื่อนๆจ้า จักย่างหยังจักยุ่งหยัง <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ก็อยู่ในครัวแต่ว่าสิ พามาเฮ็ดสูตรดีผักงามเนาะจ้าเพื่อนๆจ้าช่วงนี้ก็อากาศเริ่มดีแล้วเนาะจ้าอยู่อันอยู่บ้านบีเนาะแต่ว่าทางอื่นเมืองอื่นอันบ่จักเด้อจ้ะอากาศเริ่มร้อนแล้วจ้ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มสิปลูกผักลงผักแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะแล้วก็ อันในระยะเวลานี้เราก็สิอันมาเฮ็ดพวกฮอร์โมนเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเร่ง เร่งดอกเร่งปุ๋ยเร่งหมากเร่งผลให้มันได้งามเนาะจ้ะเพื่อพอเวลาเราปลูกแล้วเราก็สิมีปุ๋ยเร่งให้งามเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะแต่ว่าสูตรนี้บีเฮ็ดเป็นแบบง่ายๆเนาะจ้ะแต่แล้วก็บีเฮ็ดทุกปีเนาะจ้ะเพราะว่าปลูกผักกินเองจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพราะเวลายามร้อนบีก็ปลูกผักกินเองแต่ว่าพวกปุ๋ยพวกสารเคมีนี่บีสิบ่ใส่ บีสิบ่ใส่เนาะจ้ะแต่ว่าพวกสิใส่พวกเปลือกไข่สิใส่พวกเป็นแบบว่าเราเฮ็ดเองนะจ้ะปลอดสารเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้บีก็สิพามาเฮ็ดเป็นแบบว่า ฮอร์โมนนมสดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละคือสูตรนี้บีเฮ็ดแล้วก็สามารถหดได้เลยนะจ๊ะบ่ต้องหมักบ่ต้องหยังเพราะว่าบางสูตรก็สิหมักสามมื้อเจ็ดมื้อหนึ่งเดือนอีหยังก็ว่าไปเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้สูตรของบีคือ อันเฮ็ดแล้วแล้วก็หดได้เลยนะจ๊ะนั่นแหละผักงามผักงามใบเขียวงาม แล้วก็เร่งดอกเร่งผลเร่งใบเร่งทุกอย่างให้งามเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะคือสูตรอ่าสูตรนมสดเนี่ยคือบีเฮ็ดมาทุกปีเนาะจ้ะเพราะว่าเบิดแล้วก็เฮ็ดใหม่เบิดแล้วก็เฮ็ดใหม่ซึ่งมันบ่ต้องหมักเฮ็ดแล้วก็ รดได้เลยเนาะจ้ะนั่นแหละมามามาเบิ่งส่วนผสมกันว่ามีหยังแหน่จ้ะ ส่วนผสมก็มีกระทิงแดงเนาะจ้ะกระทิงแดง แล้วก็ขวดไว้ใส่จ้ะ แล้วก็คือเป็นนมจืดเนาะจ้ะนมจืดยี่ห้อใดรสใดก็ได้จ้ะสิหมดอายุก็ได้สิหมดอายุก็ใส่ได้เด้อจ้ะนมจืดเนาะ แล้วก็ผงชูรสขาดบ่ได้คือกันจ้ะ <laughs> บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อจ้ะนี่ <laughs> อ่าต่อไปเราก็จะมา อ่า มาผสมกันเนาะจ้ะนมสดก็ใส่อยู่หนึ่งกล่องนะจ๊ะหนึ่งกล่องน้อยเฮาแหมประมาณ กล่องน้อยเฮาก็สักประมาณสองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยนะจ๊ะ เนาะแต่ว่าอันนี้บีเอามาอัน กินน้ำจ้ะ นั่นแหละก็เลยบ่ได้ซื้อกล่องน้อยจ้ะ อึ๊บ อันนี้ก็เป็นแก้วตวงเนาะจ้ะแต่บีก็สิตวงไปประมาณอ่าบ่แม่นประมาณละสองร้อย มิลลิลิตรเนาะจ้ะสำหรับนมกล่องน้อยกล่องหนึ่งพอดีเนาะ สูตรนี้บ่ต้องหมักด้วยจ้ะอย่างที่บีบอกทำเสร็จแล้วก็สามารถลดได้เลย ต่อไปกะอันนี้ก็สองร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ผงชูรสจ้ะ ผงชูรสก็หนึ่งช้อนชาด้วยจ้า ส่วนผสมง่ายๆ แล้วก็บ่มีสารเคมี ปะปนอยู่นำผักอยู่นำวัชพืชเฮาเนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดให้ดินงามเฮ็ดให้ดินร่วนซุยงามจ้ะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละบ่มีสารเคมีอยู่ในขี้ดินเฮานำจ้ะ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งฝานะจ๊ะเพื่อนๆจ้าถ้าถ้าใส่เป็นขวดเนาะหนึ่งฝาก็อยู่ประมาณหนึ่งช้อนชาประมาณนี้แหละจ้ะ เนี่ย คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันคนผงชูรสให้มันละลายจ้ะ มีวิตามินเยอะมากสามารถเร่งผักเร่งเอ่อเร่งดอกเร่งผล ให้งามให้ผักเจริญเติบโตได้ดีจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ต่อไปเฮาก็สิมาใส่ขวดเนาะ ใส่ขวดก็เขย่าให้มันเข้ากันอีกที่หนึ่งจ้ะเพื่อนๆจ้ะ วิธีการเก็บรักษาก็อย่าตั้งไว้ในแดดจัดจ้ะเพื่อนๆจ้ะตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยว ข้างล่างยังไม่ละลายดี ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องหรือตั้งไว้อยู่ข้างแปลงผักเฮาก็ได้จ้ะแต่ว่าให้แดดรำไรห้ามตากแดดจัดเลยเนี่ยนะจ้ะเพื่อนๆจ้านั่นแหละ สูตรนี้ก็สามารถลดได้ สามถึงสี่วันก็ลดได้เทื่อนึงจ้ะหรือว่าห้าหกมื้อก็ลดเทื่อนึงก็ได้จ้ะสำหรับสูตรนี้เนาะ สูตรนี้ก็ ช้อนสองช้อนโต๊ะ ปริมาณสองช้อนโต๊ะอ่า น้ำยี่สิบลิตรแล้วก็สองช้อนโต๊ะนี่เนาะจ้ะ นั่นแหละที่บีใส่ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันแบบนี้อีกรอบนึงเนาะจ้ะ เนี่ยถ้าเป็นบัวถ้าเป็นบัวน้อยก็ใส่แค่บัวเดียวก็พอเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า เออถ้าเป็นบัวน้อยใส่แค่ช้อนโต๊ะช้อนเดียวพอ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกขอโทษด้วยจ้ะ นั่นแหละเนี่ย สามารถไปลดได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ยสามารถลดได้เลย นมสด นมสิเบิดอายุหรือบ่หมดอายุก็เฮ็ดได้มันง่ายวางนี่แหละจ้ะแล้วก็ส่วนผสมแค่มีมีแค่นี้จ้ะ แล้วบัดนี้เราก็ไปหดได้เลยไปไปหดนำกันจ้ะ นี่เนาะจ้ะบัวสำหรับรดน้ำอยู่ในบ้านเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็คือ หนึ่งลิตรนะจ๊ะน้ำอยู่ข้างในหนึ่งลิตรเนาะ แต่ก็สิหนึ่งลิตร ใส่แค่หนึ่งช้อนชาพอจ้ะ หนึ่งลิตรหนึ่งหนึ่งช้อนชาเนาะ นี่แล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ เดี๋ยวเราก็ไปรดกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็เป็นต้นกระบองเพชรเนาะจ้ะบีซื้อมาปลูก มันบ่ตายง่ายเด้อจ้ะแต่ว่ามันยังบ่ออกดอกเนาะบีก็สิใส่น้ำปุ๋ยอันนี้เร่งดอกเพิ่นจ้ะเร่งดอกเร่งใบเขียวเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นต้นอัน ต้นดอกมะลิจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีเอาเข้ามาเนาะมันยังหนาวอยู่จ้ะ แล้วก็สิหดไปคือกันจ้ะใบเพิ่นสิเขียวงามใบเพิ่นสิเขียวเงาแล้วก็ดอก ดีดอกดกนำเด้อจ้ะเพื่อนๆลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะสูตรนี้ เนี่ย อันนี้เป็นดอกทิวลิปจ้ะบีเอามาปลูก ซื้อมาซื้อหัวมันมาแต่ร้านซูเปอร์มาร์ทนั่นแหละจ้ะ ปลูกไว้ สามเดือนที่แล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นก็คือกัน เดี๋ยวว่าสิเอาลงไปแยกใส่อัน ในขี้ดินทั้งพื้นเอ่อทั้งหลุมในสวนจ้ะ หดเนาะ พอดีเลยจ้ะ นี่หมดพอดีจ้ะ สูตรนี้ก็ เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะแค่นี้มีแค่นี้บ่มีหยังหลายลองไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ เฮาสิปลูกอยู่ในระเบียงบ้านเฮาสิปลูกต้นไม้อยู่ในบ้านเฮาสิอันปลูกกล้วยไม้ก็ใส่ได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะสีดใส่ป๊อกกี้แหมจ้ะเอาเอาผสมน้ำแล้วก็ใส่ป๊อกกี้แล้วก็สีดได้แบบนั้นก็ได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะเฮาสิปลูกอยู่ไสก็ใส่ได้เด้อเนี่ยง่ายๆจ้ะ เอาไว้แบบนี้เอาไว้ในตู้เย็นก็ได้หรือว่าเอาไปวางไว้ในอุณหภูมิห้องก็ได้นี่นะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพราะเวลามันเบิดเฮาก็เฮ็ดใหม่เบิดเฮาก็เฮ็ดใหม่แหมมันบ่ยากบ่ต้องหนึ่งคือเสร็จแล้วก็ใส่ได้เลยเนี่ยมักคักจ้ะเฮาบ่ต้องหมักบางสูตรเพิ่นสิหมักสามมื้อเจ็ดมื้อคือบีบอกนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยว บีมีคลิปหน้ามาแชร์อีกนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเพราะว่าบีเฮ็ดเองนั่นแหละ เริ่มเฮ็ดแล้วเริ่มเฮ็ดแล้วก็เลยสิเอามาอันแชร์ให้เพื่อนๆลางทนอัน เพื่อนบางคนเพิ่นก็อยู่นี่หรือว่าอยู่เมืองไทยอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะเพิ่นมาเบิ่งคลิปบีเนาะเออก็สิได้รู้ว่าอันมันเฮ็ดง่ายๆจ้ะเฮาบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยบ่ต้องไปซื้อหยังอันเนี้ย อัน ดีที่สุดหมากเขียวไว หมากดกหมากเขียวมีสูตรเพลี้ยมีสูตรอัน อ่าไล่เพลี้ยมีสูตรไล่แมลงมีหลายสูตรจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีฝากไว้ในเด้อจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะจ้ะเดี๋ยวบีสิพามาแชร์หลายสูตรอยู่ช่วงนี้เป็นสูตรอันเออช่วงนี้เป็นอัน ลงเฮ็ดสวนแล้วจ้ะบัดนี้สิพาไปเฮ็ดสวนแล้วเนาะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะ